เป็นหนึ่งเพื่อนคนสนิทนะครับของพี่โอ๋ ภัคจีรา นั่นก็คือพี่เอ๋พรทิพย์เรียกว่าอยู่ด้วยกันทุกช่วงเวลาของชีวิตแล้ว แต่ไม่นานมานี้นะครับพี่โอนะครับเพิ่งจะถูกคุณเบียร์นะครับแฟนหนุ่มทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปคุณผู้ชม โดยมีแก๊งๆนะครับเพื่อนๆของพี่โอเนี่ยร่วมเป็นสักขีพยานด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็มีพี่เอ๋เดี๋ยวมีโอกาสนะครับเจอพี่เอ๋ก็ให้มาเล่าบรรยากาศความรู้สึกวันนั้นกันสักหน่อย จะมีแอบโป๊ะจนพี่โอเนี่ยจับโป๊ะได้หรือเปล่านะ
เออ
รวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งประเด็นนะครับก่อนหน้านี้ถ้าทราบกันได้คือพี่เอเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดนะครับระยะที่ 1 ซึ่งผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว โดยมีคุณสามีนะครับอย่างพี่ป๋อเนี่ยอยู่เคียงข้างกันสักหน่อยเดี๋ยวให้พี่เอนะครับพี่ป๋อมาอัปเดตนะครับไปฟังบทสัมภาษณ์ของทั้งคู่กันเลยครับ
ทุกอย่างก็ดีขึ้น แต่ว่ายังไม่100%อย่างที่พี่ป๋อเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็คือต้องรอระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มัน100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำอะไรได้ปกติทุกอย่างแล้ว คือถ้าไม่ได้พี่ป๋อนะ คือจะบอกว่า ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยอะเพราะว่า เขาทำให้เอ๋ทุกอย่างจริงๆ คือพาไปหาหมอเขาไม่ทำงานเลย เขาแคนเซิลงานหมดอะไรเงี้ย แล้วก็ มาดูแลเราอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่กับเอ๋ตลอดเวลา ทั้งหาคุณหมอคนที่1คนที่2คนที่3คือพี่ป๋อเป็นคนแบบตัดสินใจให้เอ๋ทุกอย่าง ถึงตอนผ่าตัดพี่ป๋อก็นั่งรอเอ๋อยู่ที่หน้าห้องผ่าตัด3ชั่วโมงกว่า ก็นั่งรอเอ๋อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย คือถ้าเอ๋ไม่ได้พี่ป๋อนี่คือเอ๋ว่าเอ๋แย่ คือรักอะรักอยู่แล้ว แต่เรารู้สึกว่าโหเราเลือกคู่ชีวิตที่ถูกต้องมากๆอะไรเงี้ย คนนี้ คือคู่ชีวิตเราอะไรเงี้ย แล้วก็คือถ้าไม่ได้พี่ป๋ออ่ะ เอ๋คงไม่ยืนตรงนี้มั้ง <laughs> ก็เคยบอกเขาตลอดว่าแบบขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเอ๋ไม่คิดว่าแบบพี่ป๋อจะรักเอ๋มากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นคู่อ่ะเราเป็นคู่ชีวิตเนาะตกระกำลำบากก็ต้องตกด้วยกันเนาะอะไรที่ยากที่สุดเราก็ต้องไปด้วยกันต้องจับมือกันจะไม่ปล่อยมือเด็ดขาดไม่เป็นไรหรอกมันเกิดขึ้นแล้วเนาะต้องอยู่กับมันให้ได้พี่จะอยู่ข้างๆพี่ว่ามันไม่ได้พิเศษอะไรหรอกครับมันเพียงแค่ว่าเมื่อคนที่เรารักที่สุดเขากำลังเจ็บป่วยอยู่อะเราแข็งแรงกว่าเขาเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้จนกว่าจะจากกันไปแต่ทุกๆความยากลำบากพี่จะอยู่ตรงนั้นเสมอพยายามไม่ให้อยู่บ้าน พยายามจะลากออกไป มีใครวันเกิดอะไรก็จะต้องไปทุกงานเลยเพราะว่าอยากให้เจอเพื่อน และพอเจอเพื่อนเนี่ยเขาก็จะให้กำลังใจ เขาก็จะได้พลังดีๆกลับบ้านไปอ่ะเพื่อนในวงการก็มีส่วนมากๆรวมถึงแบบ แฟนๆที่เขาคอมเมนต์เข้ามาเวลาเราลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็ลงมาให้กำลังใจเอ๋ซะส่วนใหญ่ยังไงอ่ะก็เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยครับเดี๋ยวนี้ก็ปล่อย
นี่ก็ปล่อย
คือมันปล่อยตั้งแต่จำเวอร์ชั่นตอนที่เขา ถ่ายชุดว่ายน้ำแล้วพี่ไปโพสแล้วพี่ไปเซ็นเซอร์ป่ะอันนั้นก็ปล่อยแล้วในระดับหนึ่งแล้ว แต่ ตอนเนี้ยปล่อยหนักกว่าเดิมอีกครับอยากน้องอยากจะทำอะไรทำเลยค่ะ
ตอนนี้ก็มีความสุขแล้ว ตอนนี้มีความสุขแล้วก็คือเรารู้สึกเลยว่าแบบ คนรักเราเยอะมากอ่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนแบบให้กำลังใจเราทุกวันนี้
อืม
ยังมีคนมาขอจับมือแล้วแบบให้กำลังใจอยู่เลยอ่ะทั้งๆที่เราไม่รู้จักเขาด้วยแล้วเขาก็ไม่รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเรามีเพื่อนที่ดีเรามีคนรอบข้างที่แบบที่น่ารัก ที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบมันแค่นี้มันก็มีความสุขแล้วเมษานี้รอดูนะคะ
พี่จะร่างทองครับผม จะร่างทองสักเมษาเดี๋ยวคอยติดตามก็แล้วกัน โอ้กูไม่น่าพูดเลย <laughs> พูดเหมือนเข้าตัวไม่ทันดิ
เดี๋ยว ทำไมอ่ะ
<laughs> หุ่นฟิตไม่ทัน
อ๋อหุ่นพี่เหรอ
โอ้แต่เอ๋ทันแล้ว
เอ๋ทันเดี๋ยวใส่ให้ดู <laughs> คือจริงๆแล้วอะคือเราจะมีกรุ๊ปไลน์แยกอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่มีพี่โออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆพี่โอเขาก็จะมีความระแคะระคายแล้วเพราะว่า เบียร์นั่นแหละคือเบียร์เป็นคนที่แบบเก็บความลับอะไรไม่อยู่ไงก็ไปโป๊ะแตกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพี่โอเขาก็จะมีความเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเพื่อนจะจัดให้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบคนจะมาเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยมันเป็นโมเมนต์ที่แบบ ที่สุดเลยเนาะเมื่อวานเนาะ
ดีมากครับดีมาก
ร้องไห้กันทั้งงาน
บรรยากาศแบบร้องไห้ร้องห่มกันทั้งงาน
เขา
เขาโป๊ะตลอดเวลาเบียร์
โป๊ะตลอดเขาเอาแหวนไปให้พี่โอดูอย่างเงี้ยว่าสวยไหม
แค่แล้ว
เนี่ยเขาก็คงจะเก็บความลับไม่อยู่ไง มันคงแน่นมากแน่นอกมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมคิดว่านะคิดว่าเพราะว่าเขาก็ขอกันแล้วนี่ใช่ไหมเขาขอกันแล้วดวงได้เห็นเร็วๆนี้แหละครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้ากันอย่างดีนะฮะ
แล้วคือวันนี้เขาหากันเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบเราดีใจกับพี่โอมากๆแล้วก็ยินดีกับพี่โอมากๆเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเบียร์เป็นคนน่ารักนะคะคือถึงจะพวกเราจะชอบแกล้งเบียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นคนน่ารักจริงๆเขาเป็นคนที่รักพี่โอแบบไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นน่ะคือเขารักพี่โอไม่ว่าพี่โอจะเป็นยังไงเขารักพี่โอจากใจเลย